สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะคะ เอ่อกลัวเพื่อนๆหลายๆคน เบื่อกับการที่ว่า พี่ชอบถ่ายโซนต่างจังหวัด วันนี้ก็เลยมาถ่ายโซนกรุงเทพ บ้างนะคะ ก็คือ การขับรถของพี่นะคือ พี่ก็ขับทุกโซนนะคะ คือปะปนผสมกันไป โดยส่วนใหญ่ในโซนกรุงเทพที่ไม่ได้ถ่ายก็เพราะว่า จะใช้โทรศัพท์เป็น จี พี เอส เพื่อดูว่าตรงไหนรถติดบ้างตรงไหนสถานการณ์เป็นอะไรบ้างเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยได้ถ่ายโซนกรุงเทพแต่ถามว่าได้ขับไหมก็ก็คือขับปกติอะค่ะ อันนี้ก็คือบนถนน ทางด่วนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้า ลงถนนพระรามสองไปล่องใต้นะคะ นี่ก็คือเป็น สภาพการการจราจรวันนี้ก็คือไม่ติดนะคะ ก็คือไหลไปได้เรื่อยๆ ก็ถือก็คือถือว่าโอเคเลยแหละ วันนี้ ก็คือ อืม โดยที่ที่ผ่านๆมาเคยเจอแบบรถติด ก็เคยเจอมาแล้ว ด้วยสถานะ การตรงที่ว่าเราจำเป็นจะต้องขับ เราก็ต้องไปให้ได้นะคะ ก็ถ้ารถติดเราก็ไปช้าๆ คือพี่จะเป็นคนค่อนข้างที่จะ ใจเย็นในเรื่องการขับรถนะคะ ไม่ค่อย คือ ยังไงอะตามสถานการณ์นะคะ ติดก็ติด ไปเร็วก็ไปเร็วได้ ช่วงไหนติดเราก็ไปช้า ช่วงไหนที่เราเร่งความเร็วได้ เราก็จะไปเร่งความเร็วในช่วงนั้น แต่ถามว่าลิมิตในการขับรถก็คือเราจะใช้เวลาขนส่งให้อยู่ตามมาตรฐานของ ของเจ้านายว่าจะให้เรา เดินทางกี่ชั่วโมงนะคะ กรุงเทพ ไปใต้เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง บางทีก็จะมีจอดแวะข้างทางบ้าง จอด งีบหลับบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ จอดกินข้าว จอด เข้าห้องน้ำ ก็จะให้อยู่ ในราว สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ คือ มีเพื่อนๆร่วมทางเยอะดี แล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวในการบอก เรา แบ่งปัน ให้เรา สำหรับรถเล็กๆก็มีแบ่งปันให้เยอะขึ้นนะคะ ก็มีบ้างที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ รถเล็กๆยังมีการดันขึ้นมาอะไรกลัวไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถ้าเกิด สำหรับเราที่เป็นรถใหญ่ๆตีไฟเลี้ยวขอ เพื่อนร่วมทางที่เป็นรถเล็ก ถ้าเกิดให้เราได้ก็ แบ่งปันให้เราบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาเราขับรถใหญ่อะเราก็ แบ่งปันให้รถเล็กๆเสมออะค่ะ
หักหลังใส่ร้ายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ จากกรณีนายนิรันดร์
ก็ หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ
เสื้อสีชมพู ของนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นักแสดงดังเปิดใจ
ก็นี่เดี๋ยวก็ จะแซงรถที่
กระแสดราม่าที่
ช้ากว่า
เสื้อชมพูดังกล่าวเป็นโครงการของโรงพยาบาลศิริราช
เพื่อที่จะ แซงให้เสร็จนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะ แซงพอเราแซงพ้นเพื่อนหมดแล้วเราก็จะกลับเข้าเลนซ้ายเหมือนเดิม
ครบหนึ่งร้อยบาทก็จะมอบเสื้อสีชมพูให้หนึ่งตัว
นะคะแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ
ซึ่งตนได้เห็นนายบิณฑ์ใส่เสื้อสีชมพูดังกล่าวไปเฝ้า
ก็ ใน กรุงเทพมันมีอะไรพิเศษไหมมันก็
ขณะเดียวกันตนทราบว่ามีผู้ใจบุญต้องการนำเสื้อสีชมพูมอบให้โรงพยาบาลศิริราช
เหมือนถนนปกติธรรมดาก็แค่รถมัน
ประมาณสามแสนตัว
เยอะมากขึ้นกว่าการขับในต่างจังหวัด
ตนจึงประสาน ให้ช่วยเป็นสะพาน
ก็เท่านั้นเอง
กับโรงพยาบาลศิริราชเกี่ยวกับการใส่เสื้อสีชมพู
มันไม่ได้มีอะไรพิเศษ มากมายเลยนะคะ
นายบิณฑ์
สำหรับใครที่ว่า
ว่า รู้จักกับน้อง
เพิ่งจะเริ่มหัด
ว่าจะให้ยี่สิบล้านเพื่อนำไปทำประโยชน์ให้สังคม
หัดขับรถใหม่แล้วยังไม่ค่อยกล้า ขับในกรุงเทพเนี่ย
ก่อนที่จะมารู้ภายหลังว่าน้องคนดังกล่าวคือเสี่ยโป้
ก็ อยากจะให้ลองขับดู เพราะว่า
จากนั้น
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี
จึงมีการนัด หารือกัน
แล้วคือถ้าเกิดเรา
และทางเสี่ยโป้บอกว่าจะบริจาคช่วยสิบล้านบาทโดยเป็นการ
รู้จักการขับรถในกรุงเทพแล้วเรารู้จักการควบคุมรถ
ให้กับศิริราชมูลนิธิ ลักษณะเป็นการทยอยโอนห้าครั้ง
ในสถานการณ์ที่ว่ารถเยอะๆ
ครั้งละสองล้าน
เรารู้จักที่กับ
ยืนยันว่าบัญชีที่แจ้งให้กับเสี่ยโป้ให้เอา
การ ตัดสินใจ
เป็นบัญชีของศิริราชมูลนิธิซึ่งตนเองได้พยายามติดต่อตลอดเวลาว่า
ในสถานการณ์ ที่ว่ารถเยอะๆแบบเนี้ย
เสี่ยโป้ได้โอนเงินเข้ามูลนิธิหรือไม่
มันจะทำให้เรามีประสบ
เพราะจะได้นำเสื้อที่ต้องได้รับไปให้นายบิณฑ์
การณ์มากขึ้นนะคะ
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน
ดีกว่าการที่ว่าเราจะ
สำหรับใส่เข้ารับขบวนเสด็จ
ไปขับรถแต่ในโซนต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ของพี่ถ้าเกิด เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นตะ ช่วงกลางวันอะคือพี่จะเริ่มต้นจากถ้ามาโซน ชลบุรีโซนบางนา พี่ก็จะเริ่มต้นจาก เส้นบางนาตราดเลยขึ้นมาบน บนทางด่วนเองลงไปพระรามสองเองยันนู่นเลยปราณบุรี อันนั้นคือโซนของพี่คือถนนที่พี่คุ้นเคยนะคะ ส่วนถ้าเกิดไปทางโซนบางปะอินทางนู้น พี่ก็จะเริ่มจาก เส้นบางบัวทองมาเลย บางบัวทองบางใหญ่ เอ่อ มาบางบอน ขึ้นวนลงถนนพระรามสอง ไปจบที่แถวแถวเพชรบุรีประจวบปรานบุรีแถวนู้นเหมือนกันนะคะ อันนั้นคือจะคือจะเส้นประจำของพี่เลย ช่วงขาขึ้น ขาไอ เรียกว่าขาล่องลงใต้นะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มหัดขับใหม่ๆ แล้วยังไม่ค่อยกล้าขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกช่วงสะพานแขวนนะคะ ก็คือคำแนะนำของพี่ก็คือ การทิ้งระยะห่างกับคันหน้าไว้พอสมควรนะคะ คือเราจะใช้วิธีการไหลไปเรื่อยๆไง อันนี้ก็คือพี่จะ ขับขึ้น ด้วยเกียร์แปดอยู่นะ แล้วพี่ก็จะค่อยๆลด คือทดเกียร์ลงมาเรื่อยๆ แปด เจ็ด หก ห้า ถ้าประมาณเกียร์แปดพี่มาถึงนี่แล้ว อย่างเต็มที่อ่ะ ถ้าเกิดไม่มีรถมา ขั้นข้างหน้าพี่ ถ้าพี่เว้นระยะไว้ประมาณเนี้ย พี่ก็จะลดลงไปประมาณเกียร์ห้า เกียร์หก แต่ถ้ารถชะลอถึงขั้นนี้นะ มันก็น่าจะลงไปประมาณเกียร์สี่ แต่ไม่เกียร์สี่ก็คือไปสุดนะ ด้วยที่ว่า มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักรถด้วยไงว่าวันไหนถ้าเกิดรถหนักมากๆ มันก็อาจจะลงไปถึงเกียร์สาม ถ้ารถชะลอรถติดมาก ก็จะลงไป ถึงเกียร์สอง บางทีถ้ารถหยุดนิ่งสนิทเลยก็ต้องไต่เกียร์หนึ่ง สอง สามขึ้นมาเลยอ่ะ คือขับรถช่วงในโซนกรุงเทพมันมันดีอย่างก็คือมันช่วยให้เรา มีทักษะในการเปลี่ยนเกียร์มากขึ้น การขับรถคนเดียวของพี่เริ่มแรกอ่ะ พี่ก็ เริ่มเข้ามาหัดใน คือ ตอนที่ว่าขับคนเดียวคันเดียวเลยอ่ะ พี่เริ่มเข้ามาหัดในกรุงเทพเลยนะ เออ และณตอนนั้นก็คือยังไม่รู้เส้นทางในกรุงเทพก็คือ ยังค่อนข้างจะงงๆอยู่อ่ะ แต่ก็คือ ก็ ไปได้อ่ะ หลงบ้างอะไรบ้าง แต่ก็โอเคอ่ะ แต่ก็มัน มันก็สามารถทำให้เราขับไปได้อ่ะ ตอนช่วงที่เริ่ม เริ่มขับคนเดียวใหม่ๆ อันนั้นคือเป็นรถพ่วงนะคะ เป็นมาเริ่มหัดจากตู้คอนเทนเนอร์ เปลี่ยนสายงานมาขับเรียนรู้กับมีหลงตามลานบ้าง มี หลงเข้าลานผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง ลงเนินแบบนี้ถ้าเกิดจะให้ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ เบรกน้อยลงก็คือใช้ช็อคเบรกช่วยนะคะ แล้วก็มีเบรกเท้าบ้าง แล้วก็ปล่อยไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ คันนี้ก็ จี พี เอส มันจะไม่ค่อยร้องเนาะ ก็เป็นคือพี่เปลี่ยนจาก ขับคันใหม่ที่ว่าแต่ก่อนโน้นน่ะที่พี่เคยขับ เป็นแบบใหม่ รถใหม่เลยอะนะ ณตอนนี้คือพี่เปลี่ยนคันแล้ว แล้วก็คือ มา ขับคันที่ว่า ไม่ใช่ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยอะ ก็คือขับคันไหนก็ได้ที่ว่า มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้อะก็คือไม่ซีเรียสไง จะใหม่ จะใหม่จะเก่าเก่าจาก ไอเก่าจากคนอื่นแล้วมาใหม่กับเรา พี่ก็ถือว่ามันก็ เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเราได้เหมือนกันนะคะ แค่เรารักเขา รักเหมือนกับรถของเราเอง ดูแลบำรุงรักษาเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เขาก็อยู่กับเรากับเรานานนะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงทางออก ที่ว่าจะจ่ายชำระเงินค่าทางด่วนแล้วนะคะ ก็บอกก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็คือทุกคลิปที่พี่ลงในช่อง YouTube ของพี่ก็คือเป็นการขับรถของพี่เอง ขับเองถ่ายเองแล้วก็พากย์เองนะคะ ก็คือไม่มีใครที่จะมามาช่วยพี่ทำคลิปนะคะ คือ ด้วย ใจรักไง คือเราชอบแนวนี้ด้วย แล้วเราก็อยากทำคลิปลง channel เรื่อยๆ เพื่อ เป็นการ แบ่งปันประสบการณ์การขับรถให้น้องๆรุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจ่ายตังค์เสร็จเราก็จะออกไปสู่ถนนเส้นพระรามสองกันแล้ว วันนี้สถานการณ์ดูค่อนข้างจะโล่งๆเนาะ เพราะเป็นช่วงที่ว่าสมุทรสาครมีการแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหม คือพี่โดยปกติพี่ก็จะไม่เคยจอดแถวสมุทรสาครอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยจอดแวะรถพักพักรถแถวสมุทรสาครเลย และยิ่งช่วงนี้มีโควิดก็คือจะไม่จอดเลยนะคะ แล้วรถช่วงนี้ก็คือจะบางตามาก วันนี้เป็นวันอะไรที่พิเศษมาก ถนนเส้นพระรามสองรถไม่ติดนะคะ โดยส่วนใหญ่คือออกมาตรงนี้รถก็จะหนาแน่นเต็ม ไปทุกเลนแล้วนะคะ ถ้ารถ ตรงช่วงนี้ติดๆนะ พี่ก็จะไม่เลือกออก เอ่อ ช่องทางออกแรกนะ พี่ก็จะวิ่งไหลไปเรื่อยๆ ไปออกช่องทางออกที่สอง เพราะว่าตรงนู้นน่ะมันกว้างกว่า แล้วมันก็จะออกสะดวกกว่า แล้วถ้าช่องทางที่สองออกไม่ได้อีก พี่ก็จะไหลคู่ขนานไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่จะตั้ง จี พี เอส มาไง บางที จี พี เอส ก็จะให้วิ่งเราวิ่งคู่ขนานไปได้เรื่อยๆอะเนาะ คือเลนไหนถ้าเกิดมันไปไหลได้ดีกว่า พี่ก็จะไปตาม จี พี เอส ไปเลนนั้น แต่ว่าวันนี้รถมันไม่ติดไง พี่ก็เลย มีโอกาสได้ตั้งกล้องลงมานะคะ อันนี้คือช่องทางออกที่สองนะคะ ลงมาจากทางด่วน อันนี้ก็คือจะค่อนข้าง กว้างนิดนึง แล้วคือเราจะออกแล้วก็คือตีไฟเลี้ยวขอเลย ตีไฟเลี้ยวแช่นานๆจนกว่าเราจะข้ามไป เลนฝั่งทางนู้นได้อะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาลงคลิปให้ดูกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆ แล้วก็ อยากดูคลิปแนวไหนอยาก อะไรแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้นะคะ ในการขับรถ ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับทุกๆการรับชม บ๊ายบายค่ะ